นะ
ไลน์หาแกไหม
อ้าวเฮ้ย ไปเรียกรถตัวไปขาออก
เกิดดูรอบ
สวัสดีครับ พามาชมนะครับหน้าโรงพยาบาลวชิระนะฮะ ดินทรุดนะครับพื้นทรุดเมื่อช่วงเช้าวันนี้ฮะ ความคืบหน้าดินก็กำลัง ใกล้จะคงที่แล้วครับยังแต่ใกล้จะนิ่งนะแต่ก็ยังทรุดมาเรื่อยๆอยู่เหมือนกันนะฮะ เห็นน้ำประปาไหมครับน้ำประปาอยู่ตรงนั้นนะ เสาไฟฟ้าล้มไปเรียบร้อยครับ เนี่ย สวัสดีครับทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับผม อยู่ที่หน้าโรงพยาบาลวชิระนะฮะสามเสนนะครับหน้าสถานีตำรวจสามเสนนะฮะ เป็นดินทรุดช่วงเช้าวันนี้นะครับ อันนี้ฮะครับน่ากลัวมากครับคนลูกเจี๊ยบครับ ดินก็ยังสไลด์มาเรื่อยๆฮะนั่นอันนี้ที่ถนนน่ะพื้นมาเนี่ย อันใหม่นะฮะ แล้วเสาน้ำก็ยังไหลลงมาอีกเรื่อยๆนะครับผม ไม่น่าเชื่อนะครับ คือสอบถามคนแถวนี้เขาบอกว่าเมื่อสองวันที่แล้วมีน้ำซึมออกมานะ ดินยังทรุดเห็นนะฮะทรุดแล้วครับไหนฮะนะ นะโอ้นั่นนะฮะมาแล้วครับผม ทรุดมาแล้วนะฮะ นั่นนะครับ ดินทรุดมาแล้วทรุดมาเรื่อยๆนะฮะ เป็นเรื่อยๆนะครับ คุณมหาอยู่แถวนั้นเหรอครับอ่าผมอยู่ ลงถนนพระรามหกครับพอดีผ่านมาผ่านกรุงธนนะฮะก็เลย มามาบันทึกเหตุการณ์ให้ดูครับคุณลูกเจี๊ยบครับ นะฮะ ลองดูว่า ข้างบนเป็นไงฮะ นะฮะ นะฮะ นี่ครับ นะฮะ ครับ ระวังด้วยนะครับผม <laughs> อยู่ใกล้วันนี้ฝนไม่ตกครับเหมือนจะตกแต่ไม่ตกพัดไปเรียบร้อยแล้วนะ ถ้าตกหนักก็วันนี้นะครับจากสอบถามมีรถตกไปสองคันไม่มีผู้เสียชีวิตนะครับ ไม่มีผู้เสียชีวิต เพราะเอิญเขาพอสังเกตมาสองวันมาแล้วนะครับเพราะว่ามีน้ำซึมออกมาจากพื้นเข้าใจว่าน้ำประปาอาจจะรั่วตามข้อต่อนะฮะ เลยทำให้เกิดถึงวันนี้ขึ้นมานะครับ ก็เฝ้าระวังมาตลอดนะ ครับ ถ้ามีฝนตกไม่อยากจะคิดแน่นอนนะตอนนี้ฝนทำเหมือนจะตกนะปล่อยมันนิดๆแต่ก็หายไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ อ่าใกล้อยู่ครับเนี่ยฮะ เนี่ยเขามีเครื่องสัญญาณ ตรวจสอบอยู่นะครับคอยเตือนภัยอยู่นะครับ แล้วก็เมื่อสักครู่ผู้หลักผู้ใหญ่ก็มาสัมภาษณ์นักข่าวก็ยังมีอยู่เนี่ยโรงพยาบาลวชิระพยาบาลนะครับผม กันพื้นที่นะครับ ถนนตรงนู้นนะจะเป็นถนน สี่แยก เอาเอาเอาเราล้มนะครับล้มนะครับ นี่ครับโอ้โห ตรงว่านะสี่แยก อ่าฮะร่วงมาอีกแล้วนะฮะ ตรงว่าจะเป็นสี่แยกสะพาน สุโขทัยครับผม เพราะว่าข้างล่างสังเกตจะเป็นทรายทั้งนั้นเลยนะฮะ เป็นทรายทั้งนั้นเลย ตรงนี้เราถือว่าเรายังดีอยู่นะฮะพื้น นี่ครับเจ้าหน้าที่ก็เฝ้าระวังอยู่นะฮะ ระวังด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับผมถ้ามีฝนตก เป็นเลยขอบคุณมากฮะขอบคุณมากฝากกดติดตามหน่อยนะครับสระแก้วเสร็จเร็วมากครับตอนนี้อสระแก้ว เออเป็นห่วงชายแดนเหมือนกันนะฮะแต่นี่ในเมืองก็เป็นเกิด ดินทรุดนะครับ ไม่มีคนบาดเจ็บนะครับจากรายงานไม่มีผู้เสียชีวิตนะครับ แม่น้ำเจ้าพระยาขึ้นด้วยนะฮะมันก็ติดแม่น้ำเจ้าพระยาด้วยนะครับปชิระเนี่ยฮะ ไม่ค่อยเห็นคุณ คุณมหากรุงไลฟ์สดธรรมะเลยครับครับผมตอนนี้ เลี้ยงลูกครับเดี๋ยวกลับไปจันทร์ไปเดือนตุลาอาจจะไลฟ์สดนะครับคุณลูกเจี๊ยบครับผม ก็เลยเอาการเมืองอะไรมาลงบ้างนะ รถชั้นใต้ดินยังจอดใช่ไหมเขาวันนี้โรงพยาบาลเขาหยุดทำการเลยนะฮะ เพื่อป้องกันอันตรายนะครับผมเขาหยุดทำการเลยนะครับไม่มีการคือปิดโรงพยาบาลเลยคือตอนนี้ฮะไม่มีการเข้าออกผมกันไว้ก่อนนะ อ่า ก็เลยจากการสอบถามเจ้าหน้าที่นะครับผม นี่ฮะ นี่อันนี้สไลด์ลงมาใหม่ๆนะฮะเดี๋ยวผมผมอยู่ค่ายสามโมงครึ่งฮะอยู่อยู่สักพักหนึ่งนะฮะผมไปธุระต่อนะครับ ขอบคุณลูกเจี๊ยบขอบคุณมากนะครับที่แหมยังมาฟัง เอ่อธรรมะผมครับผมก่อนเนี่ยนะฮะ รถชั้นใต้ดินต้องเอารถออกทั้งหมดใช่ครับผม รถคันอยู่ล่างสุดขึ้นได้ไหมยังครับตอนนี้น่าจะยังครับผม นี่ฮะ เห็นไหมครับ นี่ฮะ เป็นอย่างนี้ครับ แต่ผู้ว่ากทมก็มานะฮะ นี่ฮะ ครับ
มันกั้นได้เลยค่ะถ้ามันจะ
ตรงนี้ก็ นะเจ้าหน้าที่ก็มานะฮะนักข่าวมาหลายสำนักครับผม นี่ฮะ นี่ครับผม ขอให้เจ้าหน้าที่ปลอดภัยทุกท่านครับผมอ่าชั้นใต้ดินเอารถออกทั้งหมดครับผม มีเพื่อนมากกว่าห้าคนนะครับอ่าสาธุ อ่าผม คงจะต้อง ฮะ ครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะครับทุกท่านนะเพื่อนผมตอนนี้ดูสองร้อยกว่าคนนะครับ ฟังแล้วสบายใจขอบคุณมากครับผม ผมจะไลฟ์ต่อที่บ้านแดงมหากรุง CHANNEL อีกสักอีกสักพักหลังจากลงไลฟ์บ้านดำนี่นะครับฝากไปชมต่อที่บ้านแดงนะฮะ แล้วผมก็จะกลับไปทำธุระต่อนะครับ นี่ครับ ขอบคุณมากครับผม ขอบคุณมากครับ ฝากไปชมบ้านแดงต่อนะฮะ